สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนรังสีวิทยาที่รักทุกคน วันนี้มีโอกาสได้มาพบปะผู้ปกครองและนักเรียนพร้อมกับข่าวสารจากทางโรงเรียน จากตามประกาศของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ เรื่องการอนุญาตการใช้อาคารเรียน หรือสถานที่ของโรงเรียน หรือสถาบันการศึกษาเพื่อจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On site ซึ่งทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการประชุมเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2564 และมีมติเห็นชอบ การขออนุญาตใช้อาคารเรียนหรือสถานที่ของโรงเรียน ในการจัดการศึกษาในรูปแบบปกติหรือ On site ได้ตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคมเป็นต้นไป ทั้งนี้ให้ถือปฏิบัติตามคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่อย่างเคร่งครัด โรงเรียนรังสีวิทยา จึงได้ประกาศในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบปกติ On site โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคมเป็นต้นไป ทั้งนี้เพื่อให้ทุกคนได้รับทราบรูปแบบการเปิดเรียน และแนวทางปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด จึงขอทำความเข้าใจว่าทางโรงเรียนเราได้ผ่านการประเมินไทยสต็อกโควิด Plus และได้จัดทำแผนเผชิญเหตุ เพื่อยื่นเสนอในการอนุญาตเปิดเรียน และเป็นแนวทางปฏิบัติร่วมกันเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน นอกจากนั้นโรงเรียนยังมีโรงพยาบาลใกล้เคียงคือโรงพยาบาลฝางที่จะช่วยเหลือดูแลหากเกิดสถานการณ์ต่างๆได้อย่างเร่งด่วน นอกจากนั้นทางครูและบุคลากรของโรงเรียนรังสีที่ปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียน บุคลากรและครูของเราทุกคนได้รับวัคซีนครบ 100% และก่อนวันเปิดภาคเรียนในวันที่ 15 ธันวาคมนี้ ครูบุคลากรทุกคนจะต้องทำการตรวจ ATK ทุกคน เพื่อความปลอดภัยในการจัดการเรียนการสอนและการปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียน ทั้งนี้นะคะ เมื่อเราได้เปิดการเรียนการสอนในวันที่ 15 ธันวาคมเป็นต้นไปแล้ว ทางโรงเรียนยังได้เตรียมและก็วางมาตรการไว้นะคะสำหรับการสุ่มตรวจ ATK ทั้งนักเรียนกลุ่มที่ได้รับวัคซีนนะคะ และยังไม่ได้รับวัคซีนที่อายุไม่ถึง 12 ปี ซึ่งทางโรงเรียนก็จะมีการสุ่มตรวจ ATK เป็นระยะระยะต่อไปนะคะ สำหรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนนั้นนะคะ ทางโรงเรียนได้ วางแผน เพื่อให้การจัดการศึกษาของนักเรียนเข้าถึงทุกระดับชั้นนะคะสำหรับแผนกอนุบาล ชั้นเตรียมอนุบาลนะคะ น้องเล็กของเรานะคะ เราก็จะเปิดเรียนทุกวันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ ส่วนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 เราจะใช้รูปแบบสลับกลุ่มเรียนนะคะ โดยแบ่งเป็นกลุ่ม A ชายและกลุ่ม B หญิง ซึ่งทางหัวหน้าแผนกนะคะจะได้มีการประชุมชี้แจงให้กับครูประจำชั้น และได้ประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มไลน์ผู้ปกครองตามลำดับต่อไปนะคะ สำหรับแผนกประถมศึกษา ใช้รูปแบบการสลับกลุ่มมาเรียนนะคะ โดยแบ่งเป็นกลุ่ม A และกลุ่ม B นะคะ โดยใช้รูปแบบสลับมาเรียนวันเว้นวัน สำหรับในวันที่ 15 ถึงวันที่ 17 นะคะ ทางโรงเรียนเราก็จะมีการเตรียมความพร้อมสำหรับ การเรียนรู้แบบ On site ควบคู่คู่ขนานกับการเรียนแบบออนไลน์นะคะ นั่นก็คือการเรียนแบบ blended learning นะคะ คือการเรียนรู้แบบผสมผสาน ที่จะเปิดให้นักเรียนเรียนแบบออนไลน์ควบคู่กับการเรียน On site ที่โรงเรียนนะคะ โดยนักเรียนก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับคุณครูด้วย แล้วก็เพื่อนๆในชั้นเรียนด้วยนะคะ โดยระดับประถมเราจะเริ่มเรียนคู่ขนาน On site และออนไลน์ ในวันจันทร์ที่ 20 ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ ช่วงวันที่ 15 16 17 เราก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับ ครูบุคลากรนะคะ แล้วก็รวมถึงนักเรียนก่อนนะคะ ส่วนจะเริ่มจริงๆ On site ออนไลน์คู่ขนานสำหรับประถมนั้น เราจะเริ่มวันที่ 20 ธันวาเป็นต้นไปนะคะ ในแผนกมัธยมศึกษานะคะ สำหรับพี่ๆม.ต้นและม.ปลาย ใช้รูปแบบสลับกลุ่มมาเรียนนะคะ โดยแบ่งเป็นกลุ่ม A เลขคี่นะคะ และกลุ่ม B เลขคู่ ใช้รูปแบบการเรียนสลับวันเว้นวันนะคะ รูปแบบการเรียนการสอนเราก็จะใช้รูปแบบ blended learning เช่นกัน เป็นการผสมผสานเรียนคู่ขนานกันไปนะคะ ระหว่าง On site และออนไลน์นะคะ นักเรียนที่อยู่ที่บ้านก็สามารถเรียนรู้ร่วมกับ นักเรียนที่มาเรียนโรงเรียนพร้อมๆกันไปนะคะ เพื่อจะได้เกิดประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายนะคะ ในส่วนของผู้ปกครองที่ยังมีความกังวล นะคะ ไม่สบายใจ และยังไม่มั่นใจที่จะให้นักเรียนมาเรียน On site ที่โรงเรียน ทางโรงเรียนนะคะ เราก็จัดรูปแบบการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียนทุกระดับ และเราไม่ได้ละทิ้งนักเรียนกลุ่มไหนนะคะ ในส่วนนี้ในระดับอนุบาล ถ้าเป็นน้องๆระดับอนุบาลนะคะ เราก็จะให้คุณครูนะคะ มีคลิปวิดีโอการสอนต่างๆ สื่อต่างๆนะคะ ที่จะให้นักเรียนนะคะได้เรียนรู้ใน กลุ่มไลน์ของห้องเรียนนะคะ อันนี้คุณครูประจำชั้นก็จะเป็นผู้ประสานนะคะกับผู้ปกครองนะคะ แล้วก็รูปแบบ on hand ที่จะนัดหมายวันเวลานะคะในการมารับแบบฝึกหัดเพื่อเสริมพัฒนาการให้กับนักเรียนของเรานะคะ ส่วนในระดับประถมศึกษาป.1 ถึงป.6 นะคะ ส่วนที่นักเรียนไม่สามารถเข้าถึง เรื่องของเทคโนโลยีระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตต่างๆมีปัญหานะคะไม่สามารถเรียนในรูปแบบออนไลน์ได้นั้นนะคะเราก็จะใช้รูปแบบ on hand นะคะนัดหมายวันเวลาในการมารับแบบฝึกหัดเพื่อพัฒนาการของนักเรียนจะได้ไม่ขาดช่วงนะคะ สำหรับมาตรการนะคะและการบริหารจัดการโรงเรียนรังษีวิทยา เราได้มีการประชุมวางแผนปรึกษาหารือกันหลายครั้งนะคะเพื่อจะวางมาตรการให้ได้รับความปลอดภัยแล้วก็ อย่างเคร่งครัดมากที่สุดนะคะ สำหรับครูบุคลากรในโรงเรียนนะคะ ครูบุคลากรเราจะได้รับวัคซีนครบนะคะ 100% ทุกคนและต้องตรวจคัดกรอง ATK ก่อนวันเปิดเรียนคือในวันที่ 15 ธันวาคมนะคะผู้ปกครอง ที่อนุญาตให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนทางโรงเรียนก็ต้องขอความร่วมมือนะคะสำหรับท่านผู้ปกครอง ที่จะต้องทำการตรวจคัดกรอง ด้วยชุด ATK นะคะให้กับบุตรหลานของท่านนะคะซึ่งสามารถดำเนินการโดยผู้ปกครองหรือ สถานพยาบาลก็ได้นะคะ ตรวจก่อนแล้วก็นำส่งผลนะคะตรวจให้กับ ครูประจำชั้นก่อนวันมาเรียน1วันนะคะกรณีที่ผลเป็นลบนะคะไม่พบเชื้อก็ให้นักเรียนมาเรียนได้ตามปกติ ทั้งนี้ก็ขอให้ผู้ปกครองได้กรอกใบรับรองผลการตรวจ ATK ให้กับ โรงเรียนด้วยนะคะซึ่งในวันแรกของนักเรียนที่มาเรียนนะคะ นักเรียนไม่ต้องส่งอุปกรณ์การตรวจนะคะก่อนวันมาเรียนนักเรียนตรวจเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปถ่ายภาพส่งในกลุ่มไลน์นะคะส่งให้กับคุณครูประจำชั้นนะคะแล้วก็วัน แรกที่มาเรียนนักเรียนก็นำใบรับรอง ยืนยันและการอนุญาตเนี่ยจากผู้ปกครองมามอบให้กับครูประจำชั้นนะคะเฉพาะใบ รับรองเท่านั้นนะคะ อีกเรื่องหนึ่งคือต้องขอความร่วมมือสำหรับนักเรียน แล้วก็ครูบุคลากร เราจะมีแบบประเมินความเสี่ยงด้วยตนเองคัดกรองก่อนมาเรียนทุกวันทางโรงเรียนก็จะให้ทางแผนกได้ ประสานงานกับครูประจำชั้นนะคะส่งลิงก์ให้ นักเรียนรวมถึงครูด้วยนะคะที่จะคัดกรองความเสี่ยงก่อนว่า มีอาการเป็นอย่างไรไหมได้ไปพบปะกับใครหรืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่านะคะ อันนี้เราก็จะประเมินกันเป็นรายวัน ถ้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ เราก็ต้องขอความร่วมมือว่าอย่าเพิ่งนำบุตรหลานมาโรงเรียนนะคะ นอกจากนั้นนะคะสำหรับมาตรการโดยรวมนะคะ ที่เราจะต้องปฏิบัติร่วมกัน แล้วก็โรงเรียนเห็นถึงความสำคัญว่าเราจะต้องขอความร่วมมืออย่างจริงจังนะคะ โรงเรียนเราก็จัดนักเรียนนะคะ ในช่วงนี้ยังใช้วิธีการสลับกลุ่มมาเรียนอยู่นะคะหนึ่งห้องเรียนก็จะไม่เกิน 25 คนนะคะ ใช้การเว้นระยะห่างอย่างน้อยก็ 1-2 เมตรนะคะ การจัดกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบ small bubble นะคะ เน้นเป็นกลุ่มเล็ก หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมข้ามกลุ่มนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็เราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์แจ้งสร้างความเข้าใจให้กับครูของเรานะคะสำหรับการจัดการเรียนการสอน การบริหาร จัดการเรื่องของอาหารต่างๆนะคะ โรงอาหารก็จะมีการเว้นระยะห่างนะคะขอความร่วมมือถ้านักเรียนสามารถนำอาหารมาด้วยตนเองนะคะ ขวดน้ำแก้วน้ำของตนเองนะคะ ของใช้อุปกรณ์ส่วนตัวก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ทางโรงเรียนก็จะมีการจัดอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะ การระบายถ่ายเท อากาศในห้องเรียน รวมถึงการทำความสะอาดนะคะ แต่ละอาคาร ซึ่งก็จะมีแม่บ้านประจำตึกประจำอาคารอยู่นะคะ ก็จะได้ทำความสะอาดกันอย่างสม่ำเสมอเพื่อความปลอดภัย นอกจากนั้น โรงเรียนก็มีสถานที่นะคะเตรียมการไว้ตามแผนเผชิญเหตุนะคะ สถานที่แยกกักตัวในโรงเรียน School Isolation มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ มีการเตรียมการและก็ซักซ้อมกันเป็นระยะระยะนะคะ สถานที่ที่ เราได้วางแผนไว้จัดเตรียมถ้าเกิดกรณีฉุกเฉินนะคะ จะใช้สถานที่ไหนเป็นโรงพยาบาลสนามอย่างไร เราก็มีไว้ในแผนเผชิญเหตุเช่นกันนะคะ การควบคุมการเดินทางระหว่างบ้านโรงเรียน อันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการรถรับส่งนักเรียน ให้มีการคัดกรองนักเรียนทุกวันทุกเช้านะคะในการขึ้นรถมาโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือด้วยนะคะ การกำชับกำกับนักเรียนในการสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ อันนี้ก็มีความสำคัญเช่นกันนะคะ ก็ขอความร่วมมือด้วยนะคะ ในการที่จะเน้นย้ำบุตรหลานของท่าน ให้สร้างความปลอดภัยให้มากที่สุดนะคะ นอกจากนั้นทางโรงเรียนก็จะมีการกำกับติดตามนักเรียนที่อาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยง หรืออยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดนะคะ อันนี้ก็เราก็จะมีการติดตามกันอย่างต่อเนื่อง หรือถ้าผู้ปกครองหรือนักเรียนถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินอย่างไรนะคะ อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ขอได้แจ้งรายงานให้กับครูประจำชั้นได้รับทราบด้วยนะคะ ซึ่งเราจะร่วมด้วยช่วยกันในการป้องกันและแก้ไขนะคะ ดังนั้นนะคะจึงขอความร่วมมือนักเรียนและผู้ปกครอง ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัดนะคะ ซึ่งทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็ มีความเป็นห่วงเป็นใย มีความเป็นกังวล แล้วก็อยากจะให้เราเนี่ยร่วมไม้ร่วมมือกันในการที่จะช่วยกันดูแลป้องกัน และก็ปฏิบัติตามมาตรการนะคะ ทางโรงเรียนรังษีวิทยาหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะได้รับความร่วมมือจากนักเรียนนะคะ ครูบุคลากร ผู้ปกครอง ผู้ประกอบการรถรับส่ง และทุกส่วนทุกฝ่ายที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดนะคะ ในด้านการจัดการศึกษา การศึกษาเรานะคะไม่สามารถหยุดนิ่งอยู่กับที่ได้ เด็กนักเรียนทุกคนยังต้องได้รับการจัดการศึกษาอย่างเต็มที่ต่อไป แล้วเราพบกันในวันพุธที่ 15 ธันวาคม 2564 สำหรับการเปิดเรียน On site เป็นวันแรกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกคน สวัสดีค่ะ